ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อ topic วันนี้ ฝากเงิน 70,000 บาทกับแคมเปญบัญชีเงินฝากกระบุงทอง 188 วัน ให้อัตราดอกเบี้ยคงที่ 1.38% ต่อปี รับดอกเบี้ยรายเดือนโอนเข้าบัญชีเงินฝาก ออมทรัพย์คู่โอนนะครับบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝาก และนิติบุคคลเสียภาษีตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากร อันนี้เป็นแคมเปญเด็ดจากธนาคารธกสเดี๋ยวเราไปดู กันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรออกแคมเปญบัญชีเงินฝากกระบุงทองระยะเวลาการฝาก 188 วัน ให้อัตราดอกเบี้ยคงที่ 1.38% ต่อปี หรือเทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ 1.62% ต่อปีนะครับ เงินฝากกระบุงทอง รับดอกเบี้ยรายเดือน โอนเข้าบัญชีออมทรัพย์คู่โอน ฝากขั้นต่ำครั้งละ 10,000 บาท ไม่จำกัดจำนวนรับฝากสูงสุด บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝาก เปิดรับฝากตั้งแต่วันที่ 15 มกราคม ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2569 คุณสมบัติผู้ฝากต้องเป็นลูกค้าบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 7 ปี บริบูรณ์ขึ้นไป และต้องเป็น ผู้มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย สำหรับกลุ่มบุคคลนิติบุคคลส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ สถาบันการเงิน และบริษัทประกันภัย และผู้มีถิ่นฐานอยู่ในประเทศไทยก็สามารถที่จะฝากได้เช่นเดียวกัน บุคคลธรรมดาเปิดบัญชีเงินฝากเจ้าของคนเดียวเท่านั้นนะครับ หรือเปิดบัญชีเงินฝากร่วมไม่เกิน 3 คนต่อ 1 บัญชีระยะเวลาโครงการจะอยู่ที่ 188 วัน ตั้งแต่ 15 มกราคม 2569 ถึง 21 กรกฎาคม 2569 นั่นเอง การรับดอกเบี้ยแน่นอนว่าแคมเปญนี้นะครับรับดอกเบี้ยแบบรายเดือน โดยโอนเข้าบัญชีออมทรัพย์คู่โอนตามที่ได้กำหนดเอาไว้ทุกวันสิ้นเดือนนะครับ โดยถอนดอกเบี้ยได้วันที่ 1 ของเดือนถัดไปเท่านั้นนะ การจ่ายดอกเบี้ยงวดแรกจะเริ่มวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2569 จ่ายดอกเบี้ยงวดสุดท้ายวันที่ 21 กรกฎาคม 2569 ถอนดอกเบี้ยได้วันที่ 22 กรกฎาคม 2569 บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝากสำหรับนิติบุคคลต้องเสียภาษีตามประกาศของกรมสรรพากรเท่านั้นนะครับ นี่เป็นหนึ่งในแคมเปญน่าสนใจนะครับจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรคำนวณดอกเบี้ยเงินฝากกระบุงทอง 188 วัน เงินต้น 70,000 บาท ดอกเบี้ย 1.38% จำนวนวัน 188 วัน ดอกเบี้ยที่รับคือ 497 บาท 56 สตางค์นะครับ รับอัตราดอกเบี้ยไปเลย ดอกเบี้ยอย่างที่บอกกันว่าบุคคลธรรมดาไม่ต้องถูกหักภาษีจ่าย เพราะนั้นก็ จัดการรับดอกเบี้ยไปเต็มๆเลยนะครับ โดยไม่ต้องหักนะ สรุปเงินต้น 70,000 บวกดอกเบี้ย 497 บาท 56 สตางค์เป็น 497 บาท 56 สตางค์รับไปเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากจะมากันในทุกๆวันนะครับตัวแคมเปญเงินฝากกระบุงทองนะครับฝากได้ตั้งแต่ วันนี้นะครับจนไปจนถึงนะครับ เดือนกุมภาพันธ์นะ28 กุมภาพันธ์ 2569 ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1. การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3. มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4. นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ
ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHAนายหน้าเรื่องราวดีๆ ข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ